เรามาว่ากันต่อในเบรกที่2เมื่อกี้เราคุยค้างไว้ถึง
ครับ ครับ รสชาติของอาหาร
ใช่แต่มันสรุปจบตรงไหนแก่แล้วลืม หมอช่วยทนหน่อย
<laughs> สรุปจบเรื่อง อาจารย์อยากให้ซื้อกับข้าวมาทำเองช่วงนี้เพราะว่าโรคมันมากับน้ำเยอะนะครับไม่ควรไป
อ๋อใช่ใช่ ใช่ใช่
ซื้ออาหารรับประทานคราวนี้ในเบรกที่แล้วเนี่ยมี
ใช่
ผู้ชมทางบ้านฝากคำถามมานะครับ
ได้เลยครับเชิญเลยครับ
ชื่อน้องหวานนะครับ
อืม
ผมสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นเพศหญิงอายุ 5 ขวบนะครับอาจารย์เป็นอีสุกอีใส
ครับครับ ครับ
มีอาการ คันแล้วก็ตัวร้อนเป็นมา2วันละ
ครับ
นะครับไปหาหมอมาแล้วผมไม่ทราบว่าหมอ
มาแผนปัจจุบันครับ
แผนไหนนะครับแต่อาการไม่ดีขึ้นนะครับยังไม่ดีขึ้น
ครับ ครับ
ควรดูแลรักษายังไงใช่ครับอาจารย์
จะทำยังไง ผมก็เอาประสบการณ์ของอิสุวิสัยผมมาพูดแล้วกัน
ครับ
จำได้ดีแล้วก็ลูกหลานในชั้นหลังๆเวลาเขาเป็นอิสุวิสัยเนี่ยเขาก็ทำกันอย่างนี้ที่บ้านผมนะ
ครับ
คุณแม่จดเลยครับคุณแม่ของน้องน้องหวานเนาะ
ครับ
น้องจดเลยครับอันแรกถ้าเผื่อเป็นไข้คุณแม่ทำอย่างนี้เลยครับเอา ต้มน้ำเข้าหนึ่งกา
ครับ
นะครับกระมังเข้าใบหนึ่งอย่าใช้กระมังพลาสติกนะเดี๋ยวพลาสติกมันละลายเอากระมังเป็นสแตนเลสเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะ
ครับ ครับ ครับ
เทน้ำร้อนลงไปในกระมัง
ครับ
เอาหัวหอมทุบโยนลงไปสัก10หัว
ครับ
บีบมะนาวลงไปสัก5ลูกก็คือใส่เปลือกมาด้วยบีบเสร็จใส่เปลือกลงไปเลย
ครับ ครับ
นะครับเอาเนี่ยง่ายที่สุดละหาผ้าเช็ดตัวใหญ่ๆมาผืนให้น้องเนี่ยเขานั่งหน้าอ่างแต่อย่าไปชิดนะเดี๋ยวหน้าไหม้
ครับ
ให้มันห่างออกมาสักนิดนึง
ครับ
นะพอไม่ให้เขาร้อนมากแล้วก็เอาผ้าเช็ดตัวคลุมเขาไว้
ครับ ครับ
คือคลุมหัวคลุมกะละมังคลุมปิดหมดเลยอะ
ครับ
แล้วให้สูตรน้ำมันหอมระเหยจากผิวมะนาวจากมะนาวจากหัวหอมเล็กเข้าไป
ครับ
นั่นแหละครับลดไข้แล้วไข้มันจะทำให้ไข้เนี่ยเย็นลงไว
อืม
ส่วนแผลสุกใสเนี่ยที่มันขึ้นเป็นตุ่มปุ่มไปทั้งตัวเนี่ย
ครับ ครับ
คุณแม่ผมใช้อย่างนี้ง่ายที่สุดเลยเอาข้าวสารในบ้านเนี่ยแหละครับไปตาม
ครับ
ซื้อเหล้าโรง28 ดีกรีมาขวดนึง
ครับ
เจือกับข้าวสารที่ตามแล้วเนี่ยพอเกลืออีกนิดนึงนะเกลือข้าวสารเกลือไม่ต้องเยอะเกลืออย่างสมมติเราใช้ข้าวสาร1กำมือเนี่ย
เยอะเยอะไหมอาจารย์นิดนึง ครับ ครับ
หยิบเกลือมา1หยิบมือ
ครับ
ผสมเข้าด้วยกันแล้วโขกอย่างเงี้ยนะ
ครับผม
พอละเอียดปั๊บใส่เหล้าโรงลงไปกวนให้มันเท่าๆกัน
ครับ สักเล่าลงสักจอกนึงได้ไหมครับ
ไม่พอให้มันเละๆ
อ๋อพอให้มันเละๆนะครับ
นะ แล้วก็พอกตามแผลเลยครับ
ครับ
แผลจะไม่แห้งแผลจะไม่ตกสะเก็ดตกสะเก็ดแล้วไม่เป็นแผลเป็น
ครับ ครับ
แล้วเขาจะเย็นสบายขึ้น
ครับ
แล้วไอ้ตุ่มเนี่ยมันจะยุบไว
ครับ แต่ว่า โรคอีสุกอีใสเนี่ยจริงๆแล้วขออาจารย์
ครับ
แนะนำสักนิดหนึ่งขอนอกเรื่องนะครับเพราะว่าดูน่าสนใจคืออีสุกอีใสจริงๆแล้ว
ครับครับ
ถ้าสมมุติเรากระทุ้งพิษเขาออกไม่หมดเนี่ย
คืออย่างนี้อิสุกอิสัยเนี่ย
ครับ
ถามว่ายารักษามีไหมไม่มีหรอก
ครับ
จะแผนปัจจุบันจะแผนไทยแผนจีนไม่มีทั้งนั้นนะ
ครับ
มียารักษาไปตามอาการ
ครับ
คือพอโรคมันถึงที่สุดแล้ว
ครับ
มันก็จะจบของมันเอง
ครับ
แต่ในแผนไทยอ่ะเขามีวิธีการอีก
ครับ ครับ
เขาไม่รอเขารอจนไข้เกือบจบเขาเรียกลมปลายไข้
ครับ
พอมันปลายไข้มันจวนจะหายแผลอีสุกอีใสเริ่มยุบแล้วเนี่ย
ครับ
เขาจะกระทุ้งพิษไข้ออก
ครับ
เหตุว่าถ้าไม่กระทุ้งพิษไข้ออก
ครับ
เวลาเขาโตเป็นสาวไปแล้ววันหน้าอาจจะอายุ20กว่า
ครับ
เสร็จแล้วอยู่เฉยๆตอนเย็นๆตัวรุมๆร้อนๆเหมือนจะเป็นไข้แต่ไม่ได้เป็นไข้
ครับ ครับ อืม
บางทีอ่อนเพลียมาเฉยๆอย่างนั้นแหละ
ครับ
โดยไม่มีเหตุอันให้ผ่อนเพลียเช่นนอนก็หลับกินก็สมบูรณ์งานก็ไม่ค่อยได้ทำ
ครับ ครับ ครับ
แรงก็ไม่ค่อยได้ออกเพราะนั่งอยู่หน้าคอมนั่งนั่งนอนเดินแต่ดันเพลียได้
อืม
เพราะไม่เคยกระทุ้งพิษไข้มาก่อน
ครับ
เหตุที่เขากระทุ้งพิษไข้เนี่ยเพราะเขาจะเอาเชื้อเนี่ย
ครับ
ให้มันหมดจริงๆไม่งั้นมันจะเป็นไข้พิษ
ครับ
วิธีการกระทุ้งพิษไข้ของคนโบราณก็คือ
ครับ
เขาจะเอาใบไม้ครับ
ครับ
เอาใบไม้สีเขียวเนี่ย แต่เป็นใบไม้ที่มันมีสรรพคุณลดไข้อันนี้มันทางยาละอย่างที่หม่อมราชวงศ์ศาสตร์ธินกรเขาแกใช้ชื่อยาเขียว
ครับ
เขียวอะไรนะ
ปราสาทพิมเสน
ยาเขียวประสาทพิมเสนเขียวนี่ชื่อบอกเลยมันเขียวมันทำมาจากใบไม้
ครับ ครับ
สีเขียวเยอะแยะเลยนะ
ครับ
ถ้าเผื่อเราหา ที่บ้านมีต้นลังจืดเราก็จะใช้ต้นลังจืด
เอาอย่างนี้ไหมครับอาจารย์ถ้าสมมติว่า อย่างเงี้ย ผู้ชมอาจจะยังไม่เข้าใจก็คือจริงๆแล้วอาจจะต้องการความรวดเร็วคืออยากจะทานยาก็ให้ติดต่อไปที่
สมัย ได้
นะครับรบกวนติดต่อไปที่เบอร์โทรศัพท์นะครับ 029339048 อีกครั้งนะครับ 029339048 อันเนี้ยเป็นเบอร์โดยตรงที่จะสามารถปรึกษาเกี่ยวกับอาการได้นอกเหนือจากในรายการที่บอกไปแล้วนะครับยังไงรบกวนคุณแม่ของน้องหวานเนี่ยโทรไปเบอร์นี้นะครับ จะได้รับรายละเอียดเกี่ยวกับการใช้ยาทั้งหมดครับผม
มาว่ากันต่อ
ครับคราวนี้ เรากลับมาเรื่อง
รสเมื่อกี้ฝาดเราว่าไปแล้ว
ครับ
ฝาดก็หวาน
ครับ
กินหวานมากเป็นไงครับ
อ้วน
กินนี่ไง <laughs> กินหวานมากอ้วนครับ
<laughs> ครับ ครับ
เพราะอะไรครับสรรพคุณเนี่ยเขาบอกไว้เลยรสหวานบำรุงเนื้อ
ครับ
มันจะคู่กับรสฝาดนะ
ฮะ
มันคู่กันยังไง ฝาดสมานอย่างสมมุติว่าเราเป็นบาดแผลเนื้อมันฉีกอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
เนื้อมันแหว่งหายไปอย่างเงี้ย
ครับ
คนโบราณเนี่ย
ครับ
พอแผลมันเริ่มสมานแล้วเนี่ย
ครับ
ใช้รสฝาดใช่ไหม
ครับ
เขาจะให้รสหวานตามทีหลัง
อืม
เพื่อไปบำรุงเนื้อ แต่ตอนที่แผลยังสดเขาไม่ให้รสหวานนะเพราะในโบราณบอกว่าหวานบำรุงเนื้อก็ตามแต่มันทำให้เกิดเสมหะมันขัดกันเสมหะในที่นี้หมายถึงหนอง
อ๋อ
เห็นไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลามีบาดแผลเราส่วนใหญ่เราบอกว่าอะไร อย่ากินหวานอย่าอะไรที่มันหวานหวาน
มันแสลง
มันแสลงกันมันถูกต้อง
ครับ
เพราะว่าในขณะที่แผลยังไม่สมานเนี่ยมันเป็นหนองอยู่เนี่ย
ครับ
แล้วรสหวานเนี่ยมันไปบำรุงเนื้อ
ครับ
มันทำให้หนองยิ่งเยอะ แต่พอแผลแห้งเริ่มจะปิดแต่เนื้อไม่เกิดเขาถึงจะกินรสหวานเพื่อเชื่อมเนื้อเข้าด้วยกันเพราะหวานมันบำรุงเนื้อทำให้เนื้อเกิดมาเชื่อมปิดกัน
อ๋อก็คือกินตอนประมาณแผลเริ่มแห้งแล้วหนองเริ่มไม่มีแล้วมันให้เริ่มกินหวานอย่างนี้
ใช่ ตอนนี้หวานมันบำรุงเนื้อ
นะ ครับ
บำรุงเนื้อยังไงเด็กกำลังเจริญเติบโตเขาเรียกวัยตั้งแต่แรกเกิดจนถึงอายุ16ปี
ครับ
แผนไทยเรียกหรือหมอไทยเขาเรียกวัยปฐมวัยชอบรสหวานเปรี้ยว
โอ้ชัวร์
เอาเด็กเด็กเด็กชอบอย่างนี้
เป็นแทบทุกคน
เป็นแทบทุกคน
เป็นนี่เป็นธรรมชาติใช่ไหมครับเนี่ย
นะ เป็นธรรมชาติครับ
อืมเป็นธรรมชาติที่สร้างขึ้นมา
หวานนำเปรี้ยวน้อยเพราะอะไรอ่ะมันกำลังเจริญเติบโตเขาถึงกินรสหวานนะเพราะรสหวานมันบำรุงเนื้อไง
ครับ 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 รสหวานเนี่ย สมุนไพรส่วนใหญ่ท่านผู้ชมก็
พืชผักรสหวานมีเยอะแยะ
นะ นะครับ อย่างที่นิยมมากตอนนี้ก็ผักหวานอาจารย์
ผักหวานเนี่ย
ผักหวานอร่อยนะครับหวานมัน
ครับครับ
หญ้าหวาน
หญ้าหวานนี่ก็รสหวาน
น้ำอ้อยอันนี้น้ำอ้อยนี่
น้ำอ้อยก็หวาน
นะครับน้ำผึ้ง ลูกตาลพวกนี้นะครับอันเนี้ย
รสหวานหมดรสหวานมีเยอะนะบำรุงเนื้อบำรุงเนื้อทานมากอ้วนครับ
นะครับบำรุงเนื้อนะครับ ครับ ครับ
เพราะว่ามัน บำรุงเนื้อแล้วคนเดี๋ยวนี้ติดหวาน
ครับ
หวานเป็นยาเสพติดนะครับ เพราะหวานนั้นอร่อยลิ้น พอหวานนั้นอร่อยลิ้นปั๊บเสร็จเลย
หวานนั้นอร่อยลิ้น ครับ
ติดหวาน
ครับ
ผมไปซื้อแกงส้มกินน่ะแกงกลายเป็นแกงส้มเชื่อม
ใช้หวานเข้ามาด้วย
ผมไปกินซื้อไข่พะโล้ที่ตลาดกินน่ะ
ครับ
ทำไข่พะโล้ไม่เป็นไอ้ที่กินน้ำไข่พะโล้คือน้ำใส่ซีอิ๊ว คือเครื่องพะโล้ไม่มีเลย
ครับ
ผมยังงงๆแล้วว่าคนเดี๋ยวนี้มันทำกับข้าวกันยังไงเนาะมันแปลกๆ
สงสัยเร่งรีบครับหรือไม่ก็ลดต้นทุน
ไม่ติดหวานครับเวลาผมไปสั่งอาหารตามร้านนะ
อ๋อ
ภัตตาคารตามร้านอะไรส่วนใหญ่ต้องกำกับเลยครับน้อง ถ้าอาหารหวานมานะคืนนะไม่จ่ายตังค์
ครับ ครับ
ขออาหารตามรสชาติที่มันจะเป็นเช่นแกงเผ็ดมันก็ต้องเผ็ดแกงส้มมันก็ต้องส้ม
อ๋อ ครับ ครับ
ผัดเผ็ดมันก็ต้องเผ็ดผัดชามันก็ต้องรสร้อนแรง
ครับ
ไอ้นี่นะถ้าเผื่อไม่สั่งนะครับทุกอย่างจะออกมาหวานนำหมดเลยครับ
ครับ
แล้วกินผิดหมดแล้วก็เป็นไงครับอ้วนกันทั้งประเทศ
อืม
ไปติดหวานนี่แหละครับแล้วมันเป็นยาเสพติด
ครับผม อืม
ครับเพราะหวานมันบำรุงเนื้อเอาต่อเลยครับ
โอเค งั้นต่อจากรสหวานเนี่ยเมื่อกี้มีพูดไปฝาด
ฝาดหวาน
ฝาดสมานหวานบำรุงเนื้อ
หวานบำรุงเนื้อ
มัน
มันนี่น่าสนใจสุด
ครับ
รสมันเนี่ยเราบอกว่ารสมันเนี่ยมันซาบเส้นเอ็น รสมันมันจะบำรุงเส้นเอ็นบำรุงกระดูก พังผืด
ครับ
น้ำในไขข้อกระดูก
ครับ
แล้วคนส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้ ปวดหลังปวดเอวปวดไหล่ตึงคอบ่าไหล่ปวดขาปวดเข่า
ครับ ครับ
รสมันเนี่ยครับ มันจะเป็นตัวช่วยเส้นเอ็นพังผืดกระดูกกล้ามเนื้อ
ครับ
ไขข้อ
อืม
แล้วมันเนี่ยรสมันเนี่ยเราได้จากอะไรง่ายๆเลย
ถั่ว
สังเกตไหมครับว่า ทำไม ในสื่อต่างๆเนี่ยหรือในทีวีในอะไรก็แล้วแต่มักบอกว่าถ้าเผื่อกระดูกพรุนให้กินถั่วเหลืองหรือน้ำนมถั่วเหลืองถูกครับ แต่โบราณรู้มาตั้งนานแล้วครับรู้ง่ายนิดเดียวครับคือถั่วมันรสมันไง แต่มันไม่ใช่เฉพาะถั่วเหลืองนะตระกูลถั่วทุกชนิด
ครับ
มันบำรุงกระดูกหมด โรคกระดูกพรุนไขข้อปวดเข่าปวดขาปวดคอบ่าไหล่ถ้าเผื่อปวดเยอะช่วงนั้นเนี่ย
ครับ
ให้กินต้มเขียวหวานครับ ถั่วเขียวอะครับ
อ๋อถั่วเขียว
เอามาต้มน้ำตาลครับไอ้ถั่วเขียวต้มน้ำตาลเนี่ย
ครับ
จริงๆแล้วคนโบราณเนี่ยนะเวลาเขาปวดหลังปวดแข้งปวดขานะเขากินต้มถั่วเขียวนะ
ครับ ถั่วเขียว ต้มถั่วเขียว ครับ
และไอ้ต้มถั่วเขียวเนี่ยมันเป็นอย่างนี้
ครับ
อย่างคนในกงสีผมเนี่ย
ฮะ
เวลาสตุยาเนี่ยอย่างเวลาเขาเอาไอ้สตุก็คือการฆ่าฤทธิ์ยาเนาะ
ครับ
ไอ้ยาที่มันอย่างเช่นยาดำที่เอามาทำยาถ่ายเนี่ย
ครับ
เวลาเขาจะต้องเอามาคั่วในกระทะทองเหลืองก่อนตอนนี้เวลาคั่วเนี่ยมันจะมีควันแล้วมันจะเข้าจมูก
ครับ
ปรากฏว่าคั่วยังไม่ทันจะสุกเลยยาดำต้องวิ่งเข้าห้องน้ำแล้ว
<laughs> ใช่ครับ
แค่ได้กลิ่นไม่ได้กินเนี่ย
ครับ
นะครับ ที่กงสีผมทำไงรู้ไหมครับมื้อนั้นเนี่ยแม่บ้านจะต้มถั่วเขียวหม้อใหญ่เลยครับ ไปคั่วไปสตุยาดำเสร็จเขาจะกินต้มเขียวหวานเนี่ยนะครับล้างพิษ
อืม
ต้มถั่วเขียวเนี่ยล้างพิษได้ครับถ้าเผื่อพี่น้องทั้งหลาย
นอกจากหวานแล้วยังล้างพิษด้วย ครับ
หาใบรางจืดไม่ได้โธ่มันอยู่ในตึกกันทั้งนั้นมันจะไปปลูกต้นในรางจืดที่ไหนอะ
ครับ
ถูกไหมครับ
ครับอาจารย์
แล้วสื่อก็บอกมาเยอะๆเนี่ยใบรางจืดมันช่วยอย่างนั้นกินรางจืดแคปซูลนั้นมันจะไปหาที่ไหนอะ
ครับ
ง่ายๆครับพี่น้องลงไปข้างล่างอะครับถ้าเกิดพี่น้องอยู่คอนโดนะไปที่ตลาดนะครับเขาขายอยู่แล้วต้มถั่วเขียวไปซื้อต้มถั่วเขียวมากินครับ
ครับ ครับ อืม
ช่วยล้างพิษ
ครับ
แล้วก็ช่วยบำรุงเส้นเอ็น เพราะฉะนั้น
แก้ปวดเมื่อยอือฮึ
ถั่ว ก็ต้องระวังอีก เราจะกินรสมันเนี่ยมันก็ต้องระวังอีกเดี๋ยวนี้ถั่วเหลือง
ครับ ครับ
เดี๋ยวนี้มันมีสิ่งหนึ่งเขาเรียก อะไร GMO ครับ การตัดแต่งพันธุกรรม
อืม
และมันส่วนใหญ่มันจะเกิดขึ้นกับ พืชที่คนนิยมบริโภคส่วนใหญ่ก็จะเป็นถั่วเหลืองซะส่วนมาก
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราจะทานเนี่ย
ครับ
ก็ต้องระมัดระวังด้วยถ้าเผื่อมันเป็นถั่วเหลือง GMO มาเมื่อไหร่แทนที่จะได้ประโยชน์จากถั่วเหลือง กลับได้รับ GMO สารตัด แต่งพันธุกรรมเข้าร่างกาย
ตัดแต่งพันธุกรรม อืม
มันยังไม่มีการพิสูจน์ว่าตกลงมันดีไม่ดีนะครับ
ครับ
บางประเทศก็บอกดีบางประเทศอย.บางประเทศก็บอกโนไม่ได้ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยสิ่งหนึ่งแน่ๆเนี่ยบางทีเนี่ยโอ้โหเดี๋ยวนี้กินอะไรกินยากเนอะ
ครับ ค่อนข้างอันตราย
เพราะฉะนั้นถ้าเผื่อเราจะกินถั่วแล้วมันเป็นประโยชน์เราจะกินรสมันให้เป็นประโยชน์
ครับ
สมมุติเราข้ามถั่วเหลืองไปเนี่ยเพราะคนนิยมบริโภคกันเยอะ
ครับ
อาจจะเป็น GMO ได้เนี่ย ถั่วเขียวก็มี ถั่วดำถั่วแดง
ครับ ถั่วลิสง
ถั่วลิสง
อืม
ถั่วและอะไรที่มันรสมันอีกนอกจากถั่ว
ก็พวก มันต่างๆนะครับมันสำปะหลังมันเทศ
นี่ไง มันสำปะหลังมันเทศมันฝรั่ง มันหมดชื่อก็บอกอยู่แล้วมันนำหน้า
ครับ
<laughs> มันฝรั่งเพราะว่ามัน
ครับ
แม้แต่มะม่วงเขียวเสวยมัน ยังใช้ได้เลย
เม็ด เม็ดขนุน
เม็ดขนุนอย่างเงี้ยมันเอาไปนึ่งนี่ก็มันอีก
เอาไปนึ่ง มันอย่างเงี้ยนะครับ ครับ
เม็ดขนุนเอามาทำอะไรอร่อยรู้ป่ะ
เชื่อมมันนะ
เม็ดขนุนเอามาเชื่อมสุดยอดความอร่อยครับเม็ดขนุนเอามาทำอะไรได้อีกเม็ดขนุนเอามาแกงเขียวหวานสุดยอดครับ
ใช่ครับอร่อยมาก
กงสีผมทำเนี่ยเอาเม็ดขนุนต้มมาทำแกงเขียวหวานมันดูดไอ้เม็ดขนุนมันดูดน้ำแกงเข้าไป
ครับ ครับ
สุดยอดแถมยังได้สรรพคุณในการบำรุงเส้นเอ็นพังผืดกล้ามเนื้ออีก
อืม สงสัยวันนี้ขนุนขายดี
เพราะฉะนั้น
<laughs> ครับ
<laughs> ใช่ไหมครับ
ต่อจากรสมันครับอาจารย์เป็นรสเค็ม
รสเค็ม
เมื่อกี้มันซาบเส้นเอ็น คราวนี้เค็มซาบอะไรครับเนี่ย
รสมันซาบเส้นเอ็นเนี่ยไอ้คำว่าซาบนี่แปลก
ครับ
เดี๋ยวเราก่อนจะต่อรสเค็มใช่ไหม
ครับ
หมายอธิบายคำว่าซาบนิดนึงก่อนจะเบรกช่วงสองนะ
ครับ
ซาบหมายถึงซึมซาบ คือไอ้รสเนี่ยมันจะซึมซาบลงไปเขาถึงเรียกซาบไงซาบเส้นเอ็นคือกินรสมันปั๊บมันจะซาบเข้าไปในเส้นเอ็น
มันซึมลงไปประมาณนี้ครับ
เดี๋ยวมาต่อรสเค็มครับเพราะรสเค็มมันซาบผิวหนังสักครู่ครับเดี๋ยวเจอกันครับ